ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันอังคาร ในสัปดาห์ที่วันจันทร์ตรงกับวันที่ 1 สิงหาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม เรื่องทั่วไปของคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจบางอย่าง หรือบางสถานการณ์ที่คุณยังลังเล สับสน ไม่แน่ใจ พยายามรอความชัดเจนก่อนตัดสินใจ เป็นช่วงเวลาของการวางแผนงานวางแผนธุรกิจเพื่อที่จะเติบโตก้าวหน้าต่อไป คุณจะทุ่มเทมุมานะเพื่อสร้างผลงานที่ดีกว่าเดิม ซึ่งมีแนวโน้มว่าคุณจะประสบความสำเร็จตามที่ต้องการ มีความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จความมั่นคงความพอใจชัยชนะ มีการสร้างความสุขเกิดขึ้นในชีวิตของตัวคุณเอง บางคนเกี่ยวข้องกับการเดินทางและการต่างประเทศด้วยค่ะ ในดวงการงานของคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้คุณต้องจัดลำดับความสำคัญของงานให้ดี คุณเป็นคนที่สามารถทำงานพร้อมกันหลายอย่างได้ก็จริง แต่ยังมีความเสี่ยงอยู่ ต้องบริหารเวลาให้ดีๆ ช่วงนี้มีโชคเรื่องงานสมัครงานได้งานเจรจาเรื่องงาน ก็สำเร็จ คนค้าขายลูกค้าเข้ามามากอุ่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียว พยายามใช้ฝีมือให้เต็มที่ก็พอ มีความก้าวหน้ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหรือตำแหน่งใหม่ๆ มีการคิดริเริ่มโครงการใหม่ๆ มีการติดต่อกับต่างประเทศ การปรับตัวเปลี่ยนแปลงกับการเปลี่ยนแปลงกับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาแทนที่แล้วก็จะมีโอกาสที่จะสำเร็จและก็มีความก้าวหน้าในอนาคตด้วยค่ะ การเงินของคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ช่วงนี้หมุนเงินใช้เงินหัวหมุนเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไป บางท่านมีการกู้หนี้ยืมสินให้ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายด้วย ต้องมีวินัยในการใช้เงินมากกว่าที่ผ่านมามีเกณฑ์ได้เงินพิเศษเงินฟุกๆหรือได้มาโดยไม่ต้องออกแรงให้มากที่ทำให้คุณยิ้มออกมีโชคเรื่องการเงินเช่น ได้เงินจากค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นต่างๆ มากกว่าที่คาดไว้ คนค้าขายจะพบว่ายอดขายพุ่งกระฉูดนับเงินไม่ทันเลยนะคะ การเงินคล่องตัวดีมากรายได้ดีได้เงินจากหลายช่องทางหยิบจับอะไรก็ได้เงิน บางคนได้เงินจากต่างประเทศ ความรักคนมีคู่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันไม่ค่อยสนใจกันคุณอาจจะต้องปรึกษากันอย่างจริงจัง เกี่ยวกับการหาเวลาว่างเพื่อจะเจอกันเพื่อให้ได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น ไม่งั้นก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ แต่ภาพรวมก็ยังรักกันดีนะคะยังอยู่ด้วยกันได้ดี มีการพบปะพูดคุยกันตลอด มีการวางแผนการใช้ชีวิตอนาคตร่วมกันที่มีปัญหาก็ให้รีบเคลียร์ก่อนที่จะบานปลายนะคะ คนโสดมีคนมาสนใจคุณมีเกณฑ์เจอคนที่ถูกคอถูกใจ เจอคู่จากการเดินทางไกล เจอคู่ต่างชาติ หรืออาจจะเจอกันทางออนไลน์ค่ะ สุขภาพระวังระบบช่องท้องจะมีปัญหาระวังเรื่องการทรงตัวเห็นไหมคะ ยืนขาข้างเดียว หรือมีบาดแผลที่ข้อเท้า มีการวางแผนดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม และอาจจะมีการเจ็บป่วยตามฤดูกาลเล็กน้อย โชคลาภของคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ได้โชคจากการพูดคุยเจรจาจากฝีมือของคุณเอง